CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักครับ แล้วก็หล่อน้อยผมนิดนึงนะครับอันนี้ล้อเล่น เรามาอยู่กับ Superman ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคน ฉันกลัวเป็น โหที่จริงมีมันมาตั้งนานนะครับผมยังไม่ได้ทำ ไปเยอะมากกับมันเลยเพื่อนไอ้ล่ะไอ้ไม่ใช่ล่ะไอ้ไล่ ต้องผลักออกให้เพื่อนเลยครับไอ้นี่ไม่ไหวจริงๆคือเราแพ้เลนเราจะเน้น เติมเลนเพื่อนนะครับ เลน Superman หลังๆก็เติมอย่างเดียวสู้ไม่ไหวอ่ะเติมอย่างเดียว เติมไม่พักครับเติมจนเรื่อง อันนั้นแน่เนี่ยมีสายเขียวไม่ดีนะฮะ โตค่อยลอง ห้ามใครไม่ได้แล้วเรื่องวันนี้ ไปกันต่อครับแต่ว่า ไม่เอาเข้าร่างกายเป็นดีที่สุด ไป ที่หนึ่งที ที่พูดได้ก็เคยลองมาหมดแล้ว <laughs> แต่เริ่มมาหมดแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับผมมาเราว่าในเรื่องของ Superman กันต่อครับ วันนี้เราเป็นสายแทงซะด้วย ปกติแล้วผมจะเอาหลังๆเนี่ย damage ล้วนๆนะครับ damage อย่างเดียวเลยวันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวเป็นสายแทงให้ด้วยกับค้อนละกันค้อนมันก็จะมี damage ของกายภาพแบบเหมือน boomstick ตึ๊บหนึ่งให้มันแรงขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเล่นจริงๆผมคิดว่าเอาไปเล่นลองไปเล่นเป็นสาย damage น่าจะดีกว่า มัน slow ประมาณ 20% มั้ง3 วินะฮะ ถ้าเท่าที่อ่านจำไม่ผิดนะ นี่นะเฮ้รู้นะกู มีแน่ เรามี passive ของ Superman ครับเราเห็นเรารู้ทุกอย่างเพราะว่าข้าคือ บุรุษเหล็ก โอ้โหบุรุษเหล็กกู stun ไม่พักเลย จะพุ่งก็ไม่ได้พุ่ง เดี๋ยวกูคัดขวาให้ อ้าวแม่ง ไม่ได้คัดเลย วันนี้ไม่ได้ด้วยครับ punish เพื่อนไม่พร้อมฮะ ผมก็หมดแล้วนะครับเมื่อกี้ อันติอย่างงี้ตายอย่างงี้ตาย ไม่เป็นไรมี flicker ยัดมี flicker ยัดมี flicker 1 2และ3สวยครับผม ต่อไหม ต่อไหม แชร์ไม่โดนแชร์ไม่โดนแบบโอ้โหแล้วกูโดน <laughs> ก็ตานิดเดียวก็หลุดเลยเหรอเพื่อน ตา โอลามกูว่าจะ แลกสักตัวหนึ่งฮะ ตัวนี้ผมสอนใครไม่เป็นจริงๆนะครับก็แค่จับจังหวะ นิ้วซ้ายหมุนแอนะล็อกกับ skill เป็นแค่นั้นพอ แค่นั้นพอนะครับ พูดเหมือนง่ายใช่ไหมไม่ยากนะเว้ยช่วงแรกผมเล่นรู้ไหมไม่ยากนะเว้ย มันจะไปอยู่ ไม่กี่ patch นี่แหละที่ตัวมันเก่งแล้วมันต้องเล่นนะครับ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ช่วงนี้ก็กากพูดตรงๆก็กากแต่มันมีบางเกมที่เล่นได้ดีบางเกมครับหาเกมโคตรน้อยอย่างเช่นที่เจอรูอี้สวัสดีจ้า ดูไปเจอ
รูหายไปแล้ว
ไอ้นี่มันตันกูอีกแล้วได้แค่ตัวเดียวเพื่อน เจอ meta carry ก็ลำบากหน่อยครับแม่งช่วยตัวเอง เก่งนัก หลามเข้าเพื่อน ไม่มีหมดแอดหมดมีสะท้อนกลับมาหลังฟึบ เรียบร้อยนี่เขาจะเสิร์ฟ แช่หลามมาหลามมาหลามมา ตันให้สองเพื่อนซอยสวยพี่ แม่ลาฟิลเรายังอยู่ carry เราก็ meta เหมือนกันครับในจังหวะนี้โหจะลัดไม่ได้เหมือนกัน เรากลัวเพื่อนไอ้นี่ไม่มี damage ซอยมาเลยซอยมาเลย ประมาณนี้ครับซุปเปอร์แมนสายแท้งถามว่ามันเล่นสนุกไหมมันสนุกในเรื่องของการทำจังหวะให้เพื่อนแต่ถ้าเล่นเป็นสาย damage เลยมันก็จะแบบว่ามันๆหน่อยแบบตุ้มตุ้มนะฮะ มี ulti เพื่อน หยาด หุย โอเคลูอี้เสียล้างนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่ ครับเดี๋ยวก็ให้เอนโซแบบดึงลากจังหวะเอาให้ พยายามเคลียร์ creep เพื่อนครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อุ้ยเราชอบนายจริงว่ะ carry ไม่ทิ้งผมด้วย <laughs> ปกติแล้ว carry warp เลยถ้าเป็นผมเนี่ยผม warp กลับบ้านแล้วนะครับ มาต่อมาก็เป็นโอดินวิว ของที่เด็ดเลยนะครับแต่ คอนเทนต์วันนี้อย่าลืมครับเราจะเอาเป็นค้อนก่อน ก็จะมี damage นิดนึงแหละพูดตรงๆมี damage นิดนึง rune ผมก็ไม่ได้ใส่เป็น damage จ๋านะก็ golden แอซิเนตแล้วก็โปรเวสนะครับ อีกโดนแบบนี้เพื่อนเสิร์ฟให้สวยๆผมก็เสิร์ฟต่อนะครับ เป็นโบลิ่งเลยนะจังหวะนี้ เงี้ยตี ไม่ถึงครับ พยายามหาจังหวะ ยากจริงๆโอเคเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนนะครับปึ๊บ โอ้โห <laughs> damage แต่ละตัว
ยังไม่พร้อม
นี่แท้งนะครับเนี่ย
No one is above the law.
ถ้าค้อน มี cooldown ผมว่ามันน่าจะชอบกันหลายตัวนะครับแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวค้อนมันไม่มี cooldown นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะโกงเลยอ่ะ มา ขอ warp กลับอีกหนึ่งทีนะครับเดี๋ยว item เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ rune item พลังแฝงนะครับ
I fight for truth and justice.
เคลียร์เลนก่อนเพื่อน แต่อยากสลับเลนแล้วนะอยากให้รับวิวลงมาข้างล่างนะครับ แต่ถ้าแบบนี้ไม่ลงเดี๋ยวขอหาอะไรทำก่อนนะ เคลียร์กลางแล้วไปเลนอื่นนะครับตอนนี้ กูโดนระเบิดไอ้นี่ตลอดเลยว่ะ เฮ้ย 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 solo queue เป็นไปได้จังไดนี่ เราไม่มี damage เพื่อนสองตัวเอโซ ต้อง combo กับตัวอื่นนะนายเรากับเราไม่ไหววะโอเค กูเสียติฟรี แต่ช่วยเพื่อนนะครับ กลัวไอ้หลามมันเข้าต่อ นี่ไงครั้งนี้ไม่พลาดกดล้างกด flicker หมดครับ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
โดนไหมโดดที่เสิร์ฟเลยวาย โดดออกครับผมไม่ได้ดูเลย passive ว่ามีใครอยู่บ้าง <laughs> โอเคแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแหม เกือบคิดอยู่เหมือนกัน มันก็จะแตกต่างจากสาย damage หน่อยถ้าเป็นสาย damage ผมตายไปแล้ว
Never give up.
เขาผมเมื่อกี้ผมตายไปแล้วนะครับ
ยังไม่พร้อม
อันนี้ก็เอาไกอา standard มาช่วยให้ speed ของซูเปอร์แมน มันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับในการเดิน
Deeds make the man.
ซึ่งมันจะมีค่าของถ้าโดน slow เท่านี้ speed เท่านี้อาจจะไม่ตกเครื่องมันก็จะประมาณนั้นนะแต่ผมไม่รู้เรื่องพวกนี้นะ แต่มันมี เหมือนจะมีคนทำใน YouTube อยู่มั้งไม่ น่าจะคิวแซดมั้งฮะน่าจะนะผมเคยดูอยู่ครั้งหนึ่ง <laughs> แต่ผมเล่นแล้วผมไม่ค่อยสนใจอะ แต่รู้ไว้ก็ดีนะลองไปดู ครับ
Do what's right.
อันนี้ผมเดินแบบว่าป่วนๆเลยไอ้ซุปแม่งมาว่ะลุยจะได้แบบว่ากักๆหน่อยดึงมาไม่สนใจนี่กูตัวหลังเพื่อน ฉีดหนึ่งทีถึงไม่แรงเท่าไหร่ก็ฉีดไปก่อนครับ โอเคเสีย Let it go
ยังไม่พร้อม
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะฉันเจ็บไปนะ ฉันไม่แทงให้พวกแกหรอก ไวจังเลยอะ
I fight for truth and justice.
ฉันไม่แทงพวกแกหรอก ฉันไปแล้ว แต่เท่าที่เล่น ผมเมนซุปเปอร์แมนนะตอนนั้นนะเท่าที่เล่นซุปเปอร์แมนมาผมเกลียดในการเคลียร์ creep สุดๆแล้วนะครับในการเคลียร์ creep แต่ละทีไม่เหนื่อย
No one is above the law.
เหนื่อยมาก
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
โว้วตัวนี้ไม่ ค่อยดีเท่าไหร่ เพื่อนไม่อยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เก็บ flicker ไว้ ก็ดีถ้าเข้า fight ในแต่ละทีนะครับ นี่เห็นไหมตอนแรกเราโดน skill หนึ่งมันตกเครื่องนะครับ
Never give up.
มีพวก โอดินวิวหรือแม้กระทั่ง ตัวของไกอาร์แซนดาร์ดมาก็ดีเพิ่มให้มันดีขึ้นนะครับ
Deeds make the man.
ว้าย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะใส่ผมแล้ว โหดีอะเพื่อนเปิดตาเมื่อกี้อะไรจะเข้านะดูทรงแบบจะเข้าจริงนะครับโอเค เนี่ยแล้วเราก็ทำแบบเหมือนจะเข้าข้างหลังนะครับแต่เราไม่เข้าเพื่อที่จะให้เพื่อนตีป้อมข้างหน้านะครับนี่เห็นไหมคลิปเข้าแล้วแล้วก็พะวงแล้ว ตาให้แม่กดล้าง เป็นการซื้อ skill ล้างกับ flicker ได้ดีนะ ถ้าเข้าดีๆนะครับถ้าวงเล็บใหญ่ๆถ้าเข้าดีๆถ้าเข้าไม่ดีไม่ก็ส่วนเราตาย
Do what's right. Shake it off.
เฮ้ยเพื่อนดูนี่ โอ้โหเพื่อนดูนี่เพื่อน ไอ้ โอ้โหไอ้ combo ผิดพลาดเอาตัวนี้ เดี๋ยวตานให้เดี๋ยวตานให้ โอเคตอนหลังมันไม่เข้าตอนหลังมันไม่เข้าเอ้ากูฟิกอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนดูนี่ ไม่ว่าแกทำอะไร
รีบไปกันป้อมก่อน
แผนของแกไม่สำเร็จแน่ไป
ระวัง Dark Slayer ให้ที
<laughs> ค้อนได้แล้ว ตัวนี้นั่นได้แล้วตอนนี้เรามีการกายภาพเวทพอสมควรนะครับจริงๆถ้าเป็นแต่ก่อนผมจะออกล็อกชิลเลย ชิ้นที่4ชิ้นที่3เนี่ยบางทีออกล็อกชิลแม่งเลยนะครับ
No more holding back.
Cooldown ก็ไม่ได้เยอะ
Toasty.
เอ้า โทสเต
ออกมาแล้ว
นี่ครับเช็คก่อนนะว่าแถวนี้มีส้นตีนไหมนะครับเราจะได้เคลียร์ creep อย่างสบายใจดู passive ของซูเปอร์แมนด้วยครับเวลาเล่น ไอ้นี่มันซอยกูแรงจังวะไอ้วิบเนี่ย ดาบใส่ฟ้า แทงนะเว้ยโอเคเคลียร์ creep ก่อนเพื่อน อุ้ยหลามกูเอ้ย ไอ้ไหลเอาดิ ตัวขาตายอะกูชอบซอยเพื่อนนี่จังหวะเสิร์ฟเพื่อนเสิร์ฟให้กูหลายทีแล้วกูเสิร์ฟให้เพื่อนปัง เดี๋ยวไม่เล่นไม่เล่นนะไม่เล่นนะไม่เล่นนะ ที่ยืนนี่จะกักให้เฉยนะ ไม่เอานะเพื่อนมันจะใส่แล้วนะ สไลด์กูหนี เพื่อนเพื่อนอย่า โอ้ คือ มันขึ้นหน้าแบบมั่นใจมากเพื่อนๆมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ มันพร้อมจะเล่นเนี่ย
Fight for truth and justice.
เสียเลยครับแต่ไม่เป็นไร
Never give up.
ถือว่าสวยแล้วถือว่าสวยแล้ว แค่เรียดีอยู่ครับแค่อาจจะไปเสียเหลี่ยมวิบ
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยกูเดินไม่ออก เอ้ยกูเสียเหลี่ยมบ้างว่ะ แสดงมันมีค้อนเพิ่งเห็นไม่ออกค้อนมา ว่ากูเดินไม่ออกเลย โอเค มาอุ้ยอุ้ยโอ้โหอันนี้เกินไปอันนี้ carry เองเกินไปอันเนี้ย หลังกูทิ้งหลังเลยอะใครโดนอาเรนวะ <laughs> โกตัวหน้าโกตัวหน้าตืบ อย่าแช่ flick ครับ skill 2 flick ทำได้นะครับ ไม่เอานะ combo กับใครก็ได้นะครับเอนโซแต่อย่า combo กับผมถามว่าลากมาให้ stun เราผลักมันได้เว้ยแต่ถ้าจะฆ่าเลยมันไม่ได้นะครับ ขึ้นหน้าเลยแล้วนี่มันแอบแบบเนี้ยมันได้ถ้ามีตัว damage ด้วยมันได้ รอผลักครับปุ๊บเสียจังหวะ เสียจังหวะทีนึงเอาแค่เสียจังหวะพอครับกับฉลามไหม เชียร์เพื่อนไม่มีโบเคนนี่หว่า เอากูแทงให้ข้างหลังโอ้โหแล้วมันเคลียร์ creep ไม่ไหวนะกูไม่ไหวแล้ว โอ้ยถ้าเป็นผมว่ามีโบเคนน่าจะแตกแล้วว่าจริงๆ item ปลาไหลมันต้องใช้เยอะเยอะเลยครับ
Never give up.
ยิ่งเป็นป่าออกโซลิเวอร์มาก็ นั่นแหละ ต้องมีการตัวเองสักนิดนึงผมเข้าใจอยู่ครับ
I will protect the innocent.
ไม่มีเจาะว่ะไอ้ละเอ้ยไอ้ไหลเอ้ย ไอ้หลามกับไอ้ไหล
ยังไม่พร้อม
แม่งหอหีบมาไอ้หลาม
เกิด
ฉลามอะไรอย่างเงี้ย
ถอย
โอเคถ้างั้นผมขอเคลียร์เลนก่อนนะครับติ๊กว่าเคลียร์เลนเลย เราบางทีเราไม่ต้องรีบก็ได้นะ คือเลนขวาเราเป็นต่ออยู่แล้วนะครับ
ของเราถูกโจมตี
ถึงไม่เป็นต่อบางทีผมก็มาเคลียร์ก่อนอยู่ดีนะฮะ ให้เขาแบบกังวลต้องมาเคลียร์ทิ้งอีกแล้ว
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ที่เราเป็นตัวแพ้เลนนะครับถ้าเลนมันอยู่ในเลนอะไรเงี้ย ผมอาจจะเคลียร์ช้ากว่านี้นะ เคลียร์โป๊กสวยครับเพื่อนหาข้อมูล info ปะเราไปใช้ passive ของ Superman ดีกว่าครับ มีหลบมาก่อนเอา flicker เสีย flicker พอแล้วอันนี้สวยแล้วมาเสีย flicker เรามี flicker อีก10 วินาทีครับ
Heating up.
ขอ item ชิ้นสุดท้ายก่อนได้ไหม อยากได้ ล็อกชิลแล้วอะ
Deeds make the man.
มันไม่ได้ โดนเต็มๆฮะ แต่เพื่อนจะเอ้าเปิดตอนไหนวะเนี่ยเอากูเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> เอ้า เพื่อนไม่รู้ศัตรูไม่รู้ โอเค ตันมี2ตัวฮะตรงนี้ ได้ล็อกชิลมาเมื่อไหร่ผมจะห้าวขึ้นอีก 10% นะครับ มี flicker เหลี่ยมนี้ ต้องผลัก ให้ได้นะครับวันนี้มีพื้นที่ให้เราที่จะ เพื่อนพร้อมไอ้หันพร้อมเสิร์ฟโอ้โหได้แค่2ตัว กูกาเล็กไว้3 slow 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 โอ้โหล็อกชิวกูเพิ่งมาโอ้โหไม่มันเลยว่ะ จิ้ม โอ้เสีย flick กันตุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บครับมีล็อกชิวแล้วเพื่อน โอเคเสีย flicker เรียบร้อยครับ ฉันน่ะเจ็บเป็นนะฉันก็ต้องถอยกันบ้างสิ โอเครีวิวสำหรับ Superman สายแทงค์นะครับปกติเราจะเล่นเป็นสาย damage กันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแต่ว่าผมจะไม่พลาดสำหรับสาย damage กับคอน Superman แน่นอนครับอันนี้ ต้องเป็นสายแทงค์ให้ก่อนผู้เล่นสาย damage มาเยอะแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมเป็นพราวมาจ้าให้กันด้วยนะครับผม โซโล่กลัวบ่อยแล้วนี่ดีกว่าเป็นลูกรักช่วงนี้ไม่ก็เก่งเหมือนเดิม <laughs> สวัสดีจ้า ต้องให้เขาจริงๆครับ carry แก๊งเราก็พอได้ damage tank อ่ะไปครับผมสวัสดีครับ